จอดครับพี่ มีอะไรผิดกฎหมายไหม
ไม่ได้ใส่หมวกนะพี่รู้ตัว
อ๋อไม่ได้ใส่หมวก
ครับผม
เดี๋ยวจอดรถแป๊บนึง
ได้
ขอดูกระเป๋าหน่อยมีอะไรมากกว่าไม่ใส่หมวกกันหน่อย เอาถอดออกมาเลยถอดออกมาเลย มีอาวุธปืนไหมเนี่ย
ฮะ
มีอาวุธปืนไหมเนี่ย
มีทำไมครับพี่
ไม่รู้เห็นกลับรถนะ
<laughs> ดูนี่ได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอดูนี่ก่อน เป็นนักศึกษาอยู่เหรอครับ
เออมันจะมีงานกีฬาครับพี่ กีฬาพื้นบ้านของกำนันและผู้ใหญ่อะครับ
อ๋อพี่เป็นอะไรเนี่ยผู้ใหญ่ผู้ช่วย
กำลังจะไปดู ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอดูในเบาะหน่อย ในเนี่ย ที่กลับก็เพราะว่าไม่ได้ใส่หมวกใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
พวกของใช้ทั่วไปอะพี่เช็ดชู่
อ๋อ สายแคมป์เหรอครับหรือยังไง
ว้าวผมไปซื้อของมาครับจะเอาของเข้าบ้าน อันนี้เข็มขัด
พกหลายเส้นก็
สองเส้นนะ เพิ่งไปเอามายัดเลยพี่ โอ้ราคาแบบนี้
โอเค
อืม
ครับหลังไม่ต้องกลับแล้วเจอด่านครับถ้ากลับรถเจ้าหน้าที่ก็จะขี่ตามมาอย่างนี้แหละ
ได้
ไปที่ไหนถ้าเจอด่านแล้วกลับรถก็จะโดนไล่ตามมาอย่างเงี้ย นะ
อ๋อแค่รู้สึกไม่ได้ใส่หมวกก็เลยคิดว่าโดนแน่ละ
เออ อ่าแต่ก็ต้องใส่นะหมวกอ่ะ
ครับรถครับ
อ่า
ถ้าผมไปทางนี้ได้เลยใช่ไหมพี่
ได้เลยครับ